สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ เอา มาพบพ้อกันคือเก่าคือเดิมเมื่อนี้ เกิดหยังขึ้นครับกับรถเทรลเลอร์
นอนขาหอดสองคืนเนี่ยมันถอยเข้าไปมันถอดบ่ออก
เอ อ
ตานายค่ะ
สลักบออกว่าเต้ ว่าอยู่แหนมเบิ่งไปเบิ่งมาเอามันคือข้างๆคือจังรถบักหวีแท้ซั่นเด้เลยย่างมาเบิ่ง
อยู่เขาเขาดำแล้วโอ้ยสั่งว่าโดนเด้
เออ
ย่านเพิ่นเสียเวลาก็เลยโอ้ยออกไปโลดซั่นดอก
มาเบิ่งแล้วมันหักเตี้ย
มันหนักล่ะ ทัดกันไปเลยเนาะ
อันนี้ก็ลงข้าวเดียวกันแล้วเดี๋ยวแกเคลียร์ข้าวเดียวกันละ
นี่
โอ้ยน่าจะไปเล่นนั่นเกษตรไทยน้ำเขาเว้ยเขาเล่นกันรถเทรลเลอร์กันเหลือเที่ยวละแปดพัน มันหกสองร้อยหกสิบโลนึงพอเรียนอยู่
โอ้เที่ยวสองร้อยหกสิบโล
เออ
เกษตรไทยเนี่ยน้ำไผเนี่ย
แม่นร้อยสองร้อยแปดสิบบาทไหมเขาบางเอกมันก็ยังไปเรียนได้เนาะ
เรียนน้ำไผ โอ้น้ำพวกตาเอกอะน่ะ
แม่น มันมีหลายสายอยู่แต่ที่แรกกันว่าแม่นที่พันไปเรียนอยู่พุ่นบ่ไกลเด้อ้
โอ ยอัน
เขาเอามือละเที่ยวละเที่ยวเนาะ
อันตอนแรกอันก็ได้มือละเที่ยวละไปอยู่แก่งคอ
เออ เออเออ
จังไดจังอ้อยเบิด สิ้นเดือนมกราขาดปัดเลยอ้อย
แมนอ้อยทั้งนั้นมันเป็นอ้อยอ้อยโควต้า
เออ
อ้อยเงินสดเขาที่หลังจากปีใหม่แค่เดือนเดียวเท่านั้นล่ะเบิด
เออนั่นล่ะเบิดเกลี้ยงเลย
เบิดเลยอยู่หั่น มันที่บ่มีดอก
วันนี้ก็ไปเรียนเกษตรได้สองเที่ยวก็อ้อยเบิดคือกันบ่มีหม้องไปบัดนี้ ภาษาตัวเดียวแล่นยากโพด
อ๋อแล้วแมคโครครับ เอาแมคโครมาโกยออก สลักถอดบ่ออก ว่ารถผู้ใดครับรถน้องรถน้อง บางเอกที่แรกมันก็มานั่งเฝ้าอยู่อยู่อยู่เคนนั่นล่ะ
เออ
เออเฝ้าน้ำกันนั่นล่ะ
เออ
บัดนี้มันบ่ได้เนาะสามมือที่มึงสิมาเฝ้าเฝ้าอย่างอีก
เออ
มันได้ราคาจะเป็นอย่างสามมือเที่ยวมึงลองไล่เบิ่งดูราคาสองมันแค่สองร้อยหกสิบโลนึงไล่เบิ่งแล้วนะ สองร้อยหกสิบโลมันได้สองร้อยแปดสิบบาทก็พอเอากันดีดีก็เนาะมันนอนถ่ายแม่นว่าสั่นมือละเที่ยวมือละเที่ยวเอกก็เหลือเที่ยวละหมื่นหมดเนาะ ไปบ่ขาดหกสิบตันจักเที่ยวเนาะ หกสิบกว่าตันหกสิบกว่าตันหมดแล้วมันเอาไป กันจังเทเลอร์เขาเขาไปสี่สิบห้าตันตันละสองร้อยแปดสิบมันก็สิบ่เหลืออยู่เลยแปดพันไหม ปีหน้าคันแม่นมันบ่นี่ ช่วง อ้อยห้าง เข้ากับซุ้มมันหลังปีใหม่นี่เข้ากับซุ้มมันนี่โลดมันว่าแล่นเกษตรไทยโลดมันว่า
ทีนี้อ้อยมันบ่หลายคนคนปลูกอ้อย ซื้อน้ำ
อ้อย อ้อยยูเครนอันนี้มันก็บ่บ่หลาย
น้ำกินอ่ะ เจอดอก
เอ๊ะซื้อเอ็มร้อยซื้อกาแฟให้เพิ่นเนาะ
ว่าจะไปใส่บ้านเขาไม่จ่อ
อืม
โอเวอร์เลยเสาเลยเบาแล้ว ตอนพอกแม่นแป้งดีกว่า
ไปเล่นแป้งเตี่ย
ฮะ
ไปถอดคอกไปเล่นแป้งเตี่ย
แม่น หาเรียนงานที่เราแล้ว
เอามันได้เงินมันได้เกี่ยวอยู่คือบ่มันอ้อยยังหลายบ่คันอยู่บ้านเขา
ก้อยหยังหลายแต่ไม่โค้นเฮ็ดแห้ง
อืม
ไม่โค้นรถกองท้องน่ะของนั้นรถกองท้องน่ะ
อืม
แต่รถเขายังมุนเบิดเนาะ แล้วเราจะไปเหลืออะไร อันนี้ไปทอด ไปทอดหางไว้พี่เลี่ยม ไอ้พี่เลี่ยมเบิ้งให้เรา มื้อนี้ไปธุระไป โรงพัก
ไปอิหยัง
เอารถมาต่ำทางผมเลย
อ๋อตำแต่เฮิงอีก
ต่ำบางแลนอยู่เกียงคอเนี่ย
ฮะ
ต่ำบางแลนเกียงคอเนี่ย
อืม
ทางหักสองข้าง
รถอีหยังรถมอไซค์อ่ะ
รถหกล้อ
รถหกล้อ
ใส่ข้างซ้ายผมเห็นนั่นเขาเลยผมหักเปิดไฟ
อ๋อ
บ่
หลับติ
ฮะ
หลับมาติเฮิงไหน
บ่รู้มันว่าบ่มีห้อยเบรกเลย ผมกลับรถ
อืม เจ้าของผิดบ่นี่
ไม่คันไม่ต่ำอันนี้นี่ผมก็บ่ผิดแล้วรถผมจะกลับผิดเพราะแห้งแล้วเนาะมันมาแต่ไหนมันเบรกผมนี่เนาะ
อืม
ผมน่ะกลับบ่ผิดแต่ผมโยกผมยังกำลังไปผมใส่แบบ เขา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 เอาละออกครับมันค่อยเป็นไงครับ
เดี๋ยวเราก็เราก็โกยคางเอา
ฮะ
เอาหยับรถก่อน โอ้อาบฟันไงได้พี่น้องเลย สลักบ่ออก เลยได้เอาแมคโครครับ เอาแมคโครโกย รอแจ้งคิวพี่น้อง หาแจ้งคิวกัน รอคนแจ้งคิวกัน อ่าแมคโครโกยออกแล้วก็ใส่รถ อ่าตักดันออก ดีแล้วครับมองเอามาลงมาลงมองรถอีแตนไง แมคโครไม่แกะกล่องเลยพี่น้อง โอ้ ดันออกมาแล้วก็ยู่มาแล้วครับบัดนี้ หลังจาก โรงงานห่างไป สองมือสองคืนเต็มๆครับ เวลาก็ที่เที่ยงแล้ว นี่นี่ก็ที่ลงแล้วก็ที่บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสาม ได้ออกจากโรงงานครับบ่ายสามโมง อยู่ร้านก็ สามมือเที่ยวสองมือเที่ยวโอ้ยมาโรงงานก็ยังมีปัญหาอีกอยู่ อันนี้คืออ้อยโรงงานครับนี่ขึ้นอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับนี่คันนี้ แล้วก็เจ้าบ่ได้เขาดำครับมารอดำเอา ยกดำเลยบ่ต้องรอ เนี่ยครับเพิ่นที่ดันมากทีละครับผม ดันมาแล้ว แห้งซ่ากับแห้งซ่านักตึมไปอีกครับโอ้ยพี่น้องไง ต้องเอารถตักไงล่ะครับมาดันตั้งที่ดันไว้ นะครับดันเขาทั้งหน้ารถอีแตนพุ่นละพุ่น ไปแล้วซีรีส์เจ็ด อ่ะพบพ้อกันไหมครับผมคลิปหน้าคลิปนี้ bye bye ครับผมสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเปิ้ล Chanall bye bye ครับ